สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่ในกิจกรรมแชร์และรับเงินนั่นเองสำหรับกิจกรรมนี้ก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมสิทธิ์ยังเหลืออยู่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะรีบทำด่วนนะสำหรับสิทธิ์นี้นะเฉพาะคนที่ใช้ truemoney Wallet เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรม รับเงินฟรีอยู่ที่ 35 บาท เพียงแค่เพื่อนๆทำการชวนเพื่อนทำการกดคลิกลิงก์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 35 บาทสำหรับใครที่ทำการชวนเพื่อนคลิกลิงก์3 คนนะจะได้รับอยู่ที่ 5 บาท ชวนเพื่อนคลิกลิงก์5 คนจะได้รับอยู่ที่ 10 บาท และทำการเชิญเพื่อนคลิกลิงก์อยู่ที่ 10 คนนะจะได้รับอยู่ที่ 20 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์ให้ใต้ล่างคลิป หรือถ้าใครไม่อยากกดลิงก์ของผมนะเพื่อนๆสามารถวางลิงก์เพิ่มเติมได้นะสามารถทำได้ ID ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับตรงนี้ของผมสิ้นสุดไปแล้วสำหรับใครที่อยากให้ผมกดช่วยก็แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปได้เดี๋ยวจะกดช่วยให้นะสำหรับตรงนี้มาอัปเดตหน่อยละกัน ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูรางวัลหน่อยนะมีไหมทุกคน ได้ไหมยังไม่โผล่ขึ้นมานะ เดี๋ยวมาดูที่ truemoney wallet ตัวที่เป็นรายการนะเงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับเราได้เงินคืนจากโปรโมชั่นกิจกรรมชวนเพื่อน Alipay นั่นเองนะทุกคนสำหรับตรงนี้ก็ได้รับมาอยู่ที่ 5 บาท 10 บาท แล้วก็ 20 บาทนั่นเองสำหรับตรงนี้เราได้รับมาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับตรงนี้นะครับทำได้จริงนะณปัจจุบันนะครับกิจกรรมนี้เดี๋ยวบอกหน่อยละกันสำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครยังไม่ทำนะสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะ เดี๋ยวมาเช็คดูกันหน่อยนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะสิ้นสุดช่วงวันที่เท่าไหร่ วันที่ 30 เมษายนนี้เองนะทุกคนโอ้โหวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วทุกคนวันนี้วันที่ 28 นะก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 วันนะเพื่อนๆยังมีโอกาสรับได้อยู่และคนเล่นไม่เยอะด้วยนะสำหรับใครที่อยากทำรีบทำด่วนมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมนะสำหรับกิจกรรม truemoney wallet ล่าสุดที่เปิดให้เพื่อนๆสามารถทำได้นะประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ